ต๊ะ นารากรเทียบให้เห็นชัดๆ การแก้ปัญหาดราม่าของสองช่องยักษ์ ละครแม่หยัวตอนนี้ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นข้ามวันข้ามคืนสังคมต่างตำหนิ ฉากวางยาสลบแมวจริง แม้จะปลอดภัยแต่ทุกคนมองว่าไม่เหมาะสมล่าสุดต๊ะ นารากรติยายน เคลื่อนไหวโพสต์เฟซบุ๊กนารากรติยายนโพสต์วิเคราะห์สองช่องดังบอกว่า เทียบการแก้ปัญหาของสองช่องระหว่างเวิร์คพอยท์กรณีบอสกันและช่องวัน กรณีบอสดารา การวางยาสลบแมวในแม่หยัว เวิร์คพอยท์แถลงยุติสัญญากับกันและเปลี่ยนตัวพิธีกรในร้องข้ามกำแพงโดยยอมยกเทปรายการที่ถ่ายทำไปแล้วทิ้ง แล้วเรียกดารามาถ่ายทำใหม่พร้อมกับพิธีกรคนใหม่ซีศิวัฒน์ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าเวิร์คพอยท์ยอมเสียรายได้ส่วนหนึ่งเพื่อรักษาองค์กรส่วนใหญ่ไว้ และในสตูดิโอของเวิร์คพอยท์ที่บางพูน ก็รื้อบิลบอร์ดและโปสเตอร์ที่มีรูปของกันออกทั้งหมด ทั้งหมดนี้เวิร์คพอยท์ทำเสร็จภายในวันเดียว ช่องวันไม่ยกเลิกการออนแอร์ละครเกมรักปาฏิหาริย์โดยอ้างความเสียหายของธุรกิจ โดยรวม และเมื่อมีกรณีวางยาแมวในแม่หยัวช่องวันได้ออกแถลงการณ์ยืนยันว่า แมวมาจากโมเดลลิ่งสัตว์ผู้เชี่ยวชาญมากกว่า สิบ ปี และไม่ได้บอกว่าจะมีการดำเนินการรับผิดชอบอย่างไร บอกตอนท้ายว่ารู้สึกเสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ตอนนี้ถึงเวลาที่ผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินใจแล้วว่าจะสนับสนุนทีวีช่องไหนต่อไปรวมทั้งสปอนเซอร์ทั้งหลายก็คงกำลังประชุมกันว่าจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ